สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดสัปปะรดทรงเครื่องนะคะ เราก็จะมาดูเครื่องปรุงของข้าวผัดสัปปะรดของเราจะมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะเป็น ข้าวบาสมาตินะคะ ที่หุงแล้วก็แช่เย็นไว้นะคะ สัปปะรด กุ้งแห้ง หอมหัวใหญ่ซอย มะเขือเทศ ถั่วลิสงคั่ว แครอทหั่นลูกเต๋า ฟักทองหั่นลูกเต๋า ไข่ไก่สองฟอง และอันนี้เป็นลูกเกดสีเขียวนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ ส่วนเนื้อสัตว์ของเราก็จะมี หมูบด ฮอทดอก กุนเชียง หมูยอนะคะ เครื่องปรุงพร้อม เราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมู ใส่ลงไปสัก ประมาณนี้นะคะ น้ำมันหมูเวลาทำกับข้าวมันจะหอม น่ารับประทานค่ะ เราจะเจียว กระเทียมกับน้ำมันหมูให้หอมก่อนนะคะ ก่อนนำเนื้อสัตว์ต่างๆลงไปผัด กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อสัตว์ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้หมูสุกนะคะ แล้วเราจะเอาไข่ลงไปผัดตาม หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็เอาไข่ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดจนไข่สุกนะคะ ไข่สุกแล้วข้าวลงเลยค่ะ เทข้าวลงไปเลย พอผัดข้าวได้สักครู่นะคะ เราก็ทยอยใส่เครื่องปรุงทั้งหมดเลยค่ะ จะมี เดี๋ยวเราผ่อนไฟแป๊บนึง ค่ะ ทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งแห้ง แครอท หอมใหญ่ เขือเทศ ฟักทองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดสักครู่นะคะ พอข้าว เข้ากับส่วนผสมต่างๆ แล้วเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ค่ะ เราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย ค่ะ ทำไปชิมไปเนาะ ถ้ามันไม่ได้ที่ยังไงก็ ปรุงเพิ่มได้นะคะ ค่อยๆปรุงไป สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำน้ำปลานะคะ เพราะว่า เดี๋ยวข้าวเราจะดำเนาะ น้ำปลาหรือว่าซอสปรุงรสเนี่ยเราจะไม่ใช้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวข้าวดำไม่สวยนะคะ ผัดออกมาไม่น่ารับประทาน ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสดูอีกทีค่ะ ข้าวผัดเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ อ่าลูกเกดนะคะ ใส่ลูกเกดลงไปเลยค่ะ ลูกเกด ถั่วคั่ว แล้วก็สับปะรดนะคะ เกดถั่วคั่วสับปะรดนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้ากันลงไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีก สักครู่นะคะ แล้วเราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ข้าวผัดสับปะรดในแบบฉบับของเรานะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราผัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคค่ะ ข้าวผัดสับปะรดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว เรามาเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยนะคะ เดี๋ยวเราโรยพริกไทยสักนิดหน่อยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ข้าวผัดสับปะรดของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ ว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหน เรามาจัดลงจานเลยค่ะ อืม หน้าตาน่าทานมากเลย หอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่เราใส่ไปเยอะแยะมากมาย โอเค เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดสับปะรดของเรานะคะ ก็จัดลงจานเรียบร้อยสวยงามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบัมคุกกิ้งด้วยนะคะ จะได้มีเมนูเด็ดๆ เคล็ดลับเด็ดๆ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆอีกนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ จะได้ไม่อ่าไม่พลาดนะคะ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ